สดุดีตำนานรวมเหตุการณ์สำคัญของแกเร็ธ เบล ปีกความเร็วจัดแห่งยุค ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดังในวงการฟุตบอลสำหรับการประกาศแขวนสตั๊ดของแกเร็ธ เบล ในวัยเพียงแค่ 33 ปี หลังกวาดความสำเร็จมาแล้วมากมาย ทั้งผลงานการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 5 สมัย และคว้าแชมป์ลาลิก้า 3 สมัย แกเร็ธ เบล ในเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลนั้น เขาคือนักเตะเวลส์ที่เริ่มจากการเป็นแบ็กซ้ายของทีมเซาท์แฮมป์ตันสู่การเป็นยอดตัวรุกที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลก ซึ่งก็มีเรื่องราวไฮไลท์มากมายตลอดเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลของเขาและในคลิปนี้เราก็จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง เพื่อให้มีโอกาสได้สดุดีกันนะครับ อ่ะ พร้อมแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย เหตุการณ์แรกแฮตทริกที่ซานซีโรกับสเปอร์ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะมีทีมไหนแหกด่านบิ๊กโฟร์ของพรีเมียร์ลีกเข้าไปเล่นบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปได้ แต่ฤดูกาล 2010-2011 แกเร็ธ เบลและทีมไก่เดือยทองทำได้สำเร็จ เท่านั้นยังไม่พอ ในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขายังอยู่ร่วมสายกับทีมยักษ์ใหญ่แห่งแดนมักกะโรนีอย่างอินเตอร์มิลาน แต่แกเร็ธ เบล ปีกตัวจี๊ดของทีมไม่ได้กลัวแม้แต่น้อย โดยนัดแรกในถิ่นซานซีโร เบลจัดไป 3 ดอกเน้นๆ ถึงแม้ว่า 3 ประตูของเขานั้นจะไม่เพียงพอ เพราะจบเกมไก่เดือยทองพ่ายต่อทีมงูใหญ่ 3-4 แต่นั่นก็ทำให้คนทั้งโลกพูดกันเป็นเสียงเดียวว่าปีกเวลส์คนนี้ของจริง ต่อมาโชว์ฟอร์มสะเดาเผาเครื่องไมคอน หลังโชว์กระซวกแฮตทริกสำเร็จในถิ่นซานซีโร ความสะเดาของเบลยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เมื่อนัดที่ 2 ในลอนดอนกับอินเตอร์มิลาน พี่แกโชว์ฟอร์มสะเดาเผาเครื่องแบ็คขวาทีมชาติแซมบ้าที่ขึ้นชื่อในเรื่องความเร็ว และแข็งแกร่ง รวมทั้งแนวรับงูใหญ่คนอื่นๆซะจนขาดลุ่ยลีลากระชากบอลของเขานั้น ทั้งการตัดหลัง แตะอ้อมตัว และการเทิร์นตามแบบฉบับซีดานก่อนที่เขานั้นจะพาทีมชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 ทำให้ใครๆก็อิจฉาที่ทีมไก่เดือยทอง มีเพชรเม็ดงามอยู่ในมือ ต่อมาเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอยู่พักหนึ่ง สถานีต่อไปของแกเร็ธ เบลหลังจากย้ายออกจากสเปอร์คงหนีไม่พ้นทีมที่ยิ่งใหญ่และชอบสะสมดาราลูกหนังอย่างเช่น ราชันชุดขาวเรอัลมาดริด แต่นักเตะระดับปีกพญาวานอนจะย้ายทีมแบบธรรมดาก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะการย้ายทีมครั้งนี้ของแกเร็ธ เบลถือว่าเป็นสถิติโลก เขากลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกขนาดเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดในปี 2013 ด้วยสัญญา 6 ปี รวมมูลค่า 85 ล้านปอนด์ ทำลายสถิติเดิมของคริสเตียโน โรนัลโดที่ย้ายจากแมนยูไปอยู่กับราชันชุดขาว ด้วยค่าตัว 80 ล้านปอนด์ ต่อมายิงประตูช่วยเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ UCL ปี 2014การย้ายมายังถิ่นซานเตียโกเบร์นาเบลถือว่าเป็นการช่วยให้แกเร็ธ เบลประสบความสำเร็จในรายการใหญ่ได้ไวขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในรายการ UEFA Champions League ที่ราชันชุดขาวเนี่ยเป็นขาประจำอยู่แล้ว และในฤดูกาล 2014 เบลก็มีส่วนช่วยให้ต้นสังกัดคว้าแชมป์ไปครอง เนื่องจากในนัดชิงที่เจอกับทีมคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแอตเลติโกมาดริดเบลเนี่ยเป็นคนยิงประตูให้ทีมขึ้นนำหลังจากที่ทั้งสองทีมเสมอกันในเวลาปกติ 1-1 นั่นเลยครับประตูของแกเร็ธเบลถือว่าเป็นการจุดประกายสู่ชัยชนะของทีมเลยก็ว่าได้นะครับเพราะหลังจากนั้นเรอัลมาดริดก็มารวยอีก 2 ลูกเอาชนะไปด้วยสกอร์ 4-1 คว้าแชมป์ไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ต่อมาครับโซโล่ครึ่งสนามนัดชิงโกปาเดเรกับบาร์เซโลนาในนัดชิงชนะเลิศโกปาเดเรในปี 2014 กับทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาศึกเอลกลาซิโกที่ขับเคี่ยวกันจนถึงท้ายเกมด้วยผลสกอร์เสมอกัน 1-1 แต่แล้วแกเร็ธเบลก็สร้างความแตกต่างให้กับเกมนี้ได้จากจังหวะที่ลิโอเนลเมสซี่เสียบอลบริเวณริมเส้นฝั่งซ้ายเบลรับบอลจากแบ็กซ้ายเพื่อนร่วมทีมแถวริมเส้นตัวสุดท้ายของบาร์เซโลนาคือมาร์คบาธาทันใดนั้นเบลก็ใช้ความเร็วและความแข็งแกร่งฉีกการรับมือของแนวรับบาร์ซ่าไปดวลเดี่ยวกับมานูเอลปินโตก่อนที่จะยิงเข้าไปแบบเหนือชั้นพาเรอัลมาดริดคว้าชัยเหนือคู่ปรับตลอดกาลไปได้ ต่อมาพาเวลส์ผลงานเยี่ยมในยูโร 2016 ถ้าหากพูดถึงแค่เรื่องฟุตบอลนะครับความอาภัพเดียวของแกเร็ธเบลก็น่าจะเป็นการที่เขาเนี่ยมีสายเลือดเวลซึ่งไม่ใช่มหาอำนาจทางด้านลูกหนังแต่เบลก็ไม่เคยท้อแท้นะครับเขากลับรับใช้ชาติบ้านเกิดอย่างภาคภูมิมิหนำซ้ำเขายังพาเวลส์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกยูโร 2016 อีกด้วยเวลส์เนี่ยคือทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ประจำทัวร์นาเมนต์เลยก็ว่าได้และเบลก็คือหัวใจสำคัญของทัพมังกรแดงพวกเขาผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศก่อนที่จะพ่ายต่อโปรตุเกสถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์แห่งความทรงจำของทัพมังกรแดงเลยก็ว่าได้นะครับต่อมาฟรีคิกสำคัญพาเวลส์ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์การเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกของทีมชาติเวลส์เนี่ยต้องย้อนกลับไปถึงในปี 1958 เลยทีเดียวแต่ในที่สุดการรอคอยของชาวเวลส์ก็สิ้นสุดลงนะครับเมื่อพวกเขาได้กลับมาเล่นรอบสุดท้ายในฟุตบอลโลกอีกครั้งในปี 2022 ที่กาตาร์จากการเอาชนะยูเครนในรอบคัดเลือกที่คาร์ดิฟรูปเกมที่แสนจะตึงเครียดถูกชี้ขาดจากลูกฟรีคิกของแกเร็ธเบลเจ้าของท่าดีใจตีกอล์ฟยอมรับว่านี่คือประตูที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาหลังจากช่วยชาติบ้านเกิดให้เป็นเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในรอบ 64 ปีนี่คือผลการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเวลส์แกเร็ธเบลกล่าวหลังการแข่งขันและนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้ในเส้นทางการค้าแข้งของชายที่มีชื่อว่าแกเร็ธเบลแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงชอบเหตุการณ์ไหนทั้งที่มีในคลิปนี้และก็ไม่มีก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน